สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์กันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คใหม่กันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเปิดแพ็คใหม่ หลายคนบอกว่ารอกิจกรรม Match Day คูณสองนะ เพราะว่ากิจกรรม เอ่อ สี่ร้อย ล้านดาวน์โหลดนะฮะ ก็มีกิจกรรม Match Day ได้รับทองคูณสองด้วยนะครับ มาแล้วครับ เป็น Match Day วันนี้นะฮะ มีเวลาอีก สอง วันกว่าๆนะครับผม สี่ ช่อง ถ้าเกิดใครเรตติ้ง เก้าร้อย บวกนะครับ ก็ได้เต็มที่ แปดร้อย ทองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คใหม่กันนะครับ หลายคนทราบล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าแพ็คใหม่วันนี้มีนักเตะ Club Selection จากสโมสรไหนนะฮะ ก็คือเชลซีและลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี นี้ของผมก่อนฮะ อาจจะดูยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่นะฮะ ขาดประตูอยู่นะครับ ก็มี feature อยู่ สาม คนสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ที่เหลือก็เป็น carry นะฮะสำหรับ full ลิเวอร์พูลนะ full เชลซีก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นักเตะที่จะมีโอกาสได้กันก่อนครับว่ามีใครบ้างครับสำหรับแพ็คของลิเวอร์พูลนะครับไม่มีโมซาร่านะครับรอบนี้นะฮะก็มีซาดิโอมาเน่นะครับปีกซ้ายผมก็ยังไม่มีนะ สำหรับ featured player ไอ ดี นี้นะครับเตียโก้คันทาร่านะครับก็ยังไม่มีฮะ เอ่อโรเบโตฟิมิโน่ครับมีแล้วนะฮะขอแค่อย่าซ้ำสำหรับวันนี้นะอเล็กซานเดอร์อาร์โนผมก็มีแล้วฮะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับฟาบินโยยังไม่มีอยากได้มากที่สุดครับสำหรับแพ็คนี้ฟาบินโยนะครับชากิลี่ฮะก็มีแค่ carry นะครับเจมิเนอร์ครับมี carry เหมือนกันนะครับแล้วก็นี่เป็นบอลทองหนึ่งเดียวนะครับในแพ็คของลิเวอร์พูลนะครับนาธาเลียฟิลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับสำหรับเชลซี เชลซีนะครับ มีนำทัพมาโดยเตโก้ซินวาครับอายุ สามสิบหก ปีแล้วนะแหมยังเก่าเกมอยู่เลยนะครับโควาซิสครับ แล้วก็เมสันเมาส์นี่เป็นตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดในวันนี้นะฮะสำหรับเมสันเมาส์นะครับฮากิมซีเยกนะครับ ฮากิมซีเยกปีกขวานะฮะตำแหน่งปีกขวานะแล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะฮะนี่ตำแหน่งหน้าเป้านะครับ แล้วก็เมนดี้ฮะผู้รักษาประตูนะฮะ ไม่มีเกป้านะ <laughs> ไคฮาแวตครับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็คนสุดท้ายลิสเจมนะครับจริงๆ ไอ ดี อื่นของผมก็จะมี full team ที่ผมทำ full เชลซีไว้แล้วมี feature หลายคนนะครับผมแต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ย มีแต่ carry นะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ จะเป็นยังไงครับเน้นลิเวอร์พูลก่อนฮะแล้วก็จะขอสลับไปมานะครับ ลิเวอร์พูลถามว่าอยากได้ใครมากที่สุดครับก็ถ้าเป็น ไอ ดี นี้เนี่ยโรเบโตฟิมิโนกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนผมมีแล้วนะ มีสองคนนี้แล้วนะครับที่เหลือใครก็ได้ครับขอแค่อย่าเป็นสองคนนี้ฮะสำหรับ ไอ ดี นี้ของผมนะครับครั้งแรกครับถ้าเป็นฟาบินโญจะดีมากเลยฟาบินโญก็ ไม่ได้เอามาใช้แค่ full team ลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะครับ มาโอ้โห มาเลยครับเบอร์สามฟาบินโยนั่นแหละฮะอย่างที่บอกจริงๆฟาบินโยเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เก่งนะที่เก่งนะใน PES สองพันยี่สิบเนี่ยมีหลายเวอร์ชันที่เก่งนะครับที่โหดนะฮะ บางคนบอกว่านี่เป็นน้องของวีเอล่าเลยนะครับความสามารถของเขาในเกมนะฮะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็มี ดี เอ็ม เอฟ หลายคนที่มีความสามารถที่ตัดเกมได้ดีนะฟาบินโยก็ยังดีอยู่ฮะยังดีอยู่ครับยังเก่งอยู่ครับมา สลับมาที่เชลซีครับถามว่าอยากได้ใครมากที่สุดฮะคงจะเป็นเมสันเมาส์ครับเมสันเมาส์ร่างนี้ตันเก้าสิบแปดนะครับผมมีตันเก้าสิบห้าอยู่แล้วร่างเก่านะแต่ว่าเป็นคนละ ไอ ดี กันนะครับทีมเมวอร์เนอร์ก็อยากได้ครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะแล้วก็ไคฮาแวร์ต เออสามคนนี้แหละหลักๆนะผมว่านะสำหรับแนวรุกของผมนะ มาครั้งแรกครับขอเมสันเมาส์ก่อนเลยได้ไหม เมสันเมาส์ฮาแวร์ตแวร์เนอร์สามคนนี้ใครก็ได้ เฮ้ย เบอร์ยี่สิบสี่ลีสเจมป่ะลิสเจมครับแบ็คขวาแต่ทำตันค่าพลังสูงอยู่นะครับสูงตันเก้าสิบห้าเลยนะครับลิสเจมนะฮะแล้วเอ่อ base player เนี่ยเขาเป็นบอลเงินด้วยซ้ำนะครับนี่เป็น featured player ครั้งแรกของลิสเจมนะฮะผมว่าใครที่ทำ full เชลซีก็คงอยากได้คนนี้นะฮะเพราะว่านี่เป็น featured player ครั้งแรกนะครับเราวนกลับมาที่ Liverpool ครับ อ่ะอยากได้ปีกซ้ายบ้างครับมาเน่มาเน่มา ไม่เอาฟิมิโน่ไม่เอาอเล็กซานเดอร์อาโนไม่เอาฟาบิโญนะครับ มีแล้วนะครับไม่งั้นซ้ำนะครับมา ซาเน่เบอร์หกเตียโก้โอ้โห เตียโก้จริงๆเตียโก้ผมเคยเล่นจริงๆจังๆไปแล้วในอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับเตียโก้นะถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวนะฮะกดรูปตัว ไอ ด้านขวามือบนได้เลยนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับไปดู ที่ผมรีวิวเวอร์ชันเก่าก็ได้นะครับความสามารถใกล้เคียงกันนะครับอ่าวนกลับมาที่เชลซีครับ เชลซี ได้ลิสเจมไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับครั้งนี้ แวนเนอร์ไหมแวนเนอร์ไหม เมสันเมาส์แวนเนอร์ฮาแวตนะครับสามคนนี้มาขอสามแนวรุกก่อนนะครับ ชึบ เท้าซ้ายยี่สิบเก้าฮาแวตอืมฮาแวตฮาแวตฮาแวต โอเคได้อยู่นะได้อยู่ ไม่ได้ เอ เอ็ม เอฟ เมสันเมาส์ก็ได้ เอ เอ็ม เอฟ ฮาแวตมาก่อน หรืออาจจะต้องไปหาแผน เอ เอฟ สองคนหรือเปล่าครับสำหรับ full เชลซีนะเนี่ยเออแต่เมสันเมาส์ก็ยังไม่ได้นะ เอ เอ็ม เอฟ สองคนแล้วมีปีกปีกนะฮะแล้วก็หน้าเป้าคนหนึ่งนะหน้าเป้าน่าจะเป็น แวนเนอร์แหละครับแวนเนอร์แหละฮะหรือไม่ก็ชิลูเออแวนเนอร์ดีกว่าฮะ <laughs> อ่ามา Liverpool ครับคนสุดท้ายครับมาเน่ไม่ออกเลยมาเน่มาเน่มา มาเน่มาเน่มาเน่ ไม่เอาฟิมิโน่ไม่เอาอเล็กซานเดอร์อาโนไม่เอาฟาบินโญครับสามคนนี้มีแล้ว ฮึบเบอร์สาม ฟาบินโญอีกแล้ว แม่ชมว่าเก่งเนี่ยมาสองรอบเลย โถ มันลุ้นแบบนี้แหละ ทุกวันนี้เปิดแพ็ค feature เนี่ยก็ลุ้นว่าจะซ้ำหรือไม่ซ้ำแค่นั้นแหละ <laughs> เออ โอ้อามาครับ คนสุดท้ายของเชลซี คนสุดท้ายของเชลซีครับ ขอแวนเนอร์ได้ไหมครับ เออ ชีรูผมก็ยังไม่มีเลยสำหรับ feature นะ ขอแวนเนอร์ครับ แวนเนอร์ แวนเนอร์ เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ผมก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ตัน เก้าสิบห้า อีกอีก ไอ ดี หนึ่งอะแต่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าได้เมสันเมาส์ตัน เก้าสิบแปด จะดีมาก มาครั้งสุดท้ายของวันนี้ฮึบเบอร์อะไรวะ สิบเอ็ด ใช่ไหมสิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็แวนเนอร์ครับ โอเค ยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ เชลซีไม่ซ้ำครับ เชลซีไม่ซ้ำนะฮะ ก็ได้แวนเนอร์ฮาแวตนะครับ แล้วก็ลิสเจมนะครับ แต่ว่า Liverpool ผมดิ ซ้ำฟาบินโยฮะ น่าจะเปิดได้แพ็คละสักห้ารอบเนาะ <laughs> หรือไม่ก็ จะต้องแบบเปิดแล้วไม่ซ้ำเหมือนกับ Box Doll นะ หรือไม่ก็แบบเปิดไม่มีจำกัดเลยนะฮะ แบบ Fan Choice นะ จะคงจะบันเทิงแน่นอนผมว่า feature คงจะล้น ไอ ดี อ่ะ อ่ะ นี่ฮะ full Liverpool ของผมนะครับ มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ นี่มีแครี่ผู้รักษาประตูยังไม่มีเลยนะ อ่ะฟาบินโย ฟาบินโย ฟาบินโยได้มาสองฟาบินโยได้มาสองนะครับ เอ่ออ๋อฟาบินโยผมเซนเตอร์แบ็กอยู่นะครับ อ่ะเป็นไปแทนแครี่นะครับ แล้วก็ มี ใครนะเตียโก้ครับเตียโก้ใส่ช่องตัวสำรองไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ลงเป็นตัวจริงนะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงฮะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ถึงแม้ไม่ได้ทำ full team นะฮะก็เอาไปใช้งานได้นะครับ เอาไปใช้งานได้นะ เอาไปเล่น club ทัวร์หรือเอาไปเล่นออนไลน์ได้หมดนะฮะนักเตะที่เปิดมาได้นี้เนี่ยแต่ว่าการทำ full team มันคืออีกสีสันอีกอรรถรสหนึ่งนะฮะในการเล่นเกมนี้ให้มีความสุขนั่นเองนะครับเดี๋ยวดู เชลซีนิดนึงฮะเชลซีก็อย่างที่บอกไปนะครับผม ไอ ดี นี้อาจจะยังไม่มี feature เลยดูฮะมีแต่แครี่เพียบเลยครับ ได้มาสามคนเนี่ยก็แน่นอนครับมันยังไม่ซ้ำ feature เลยนะครับ คนแรกแวนเนอร์เอามาแทนฮัสซันอดอยไปก่อนนะครับ แล้วก็ แบ็คขวาลิสเจมฮะตัวนี้เดี๋ยว อาจจะรีวิวให้ดูนะครับลิสเจมนะฮะเป็น feature แรกแล้วก็ค่าพลังสูงทีเดียวนะครับ สำหรับเมสันเมาส์ ร่างเก่าเนี่ยตัน เก้าสิบห้า ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับใครอยากดูกดที่รูปตัว ไอ ด้านขวามือบนได้เช่นกันนะครับผมสำหรับเวอร์ชันใหม่ตัน เก้าสิบแปด นี้เดี๋ยวขอดู feedback ก่อนนะครับว่าอยากจะให้รีวิวกันหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายคนบ่นอีกว่าเอ้ยรีวิวตัวซ้ำอีกนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ต้องขออนุญาตเข้าใจด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารีวิวตัวที่ไม่โดนใจบางท่านนะครับผมอ่ะผมได้ประมาณนี้นะครับผมใครได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่าครับผิดหวังหรือเปล่าหรือว่าได้ซ้ำยังไงบ้างนะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ